ต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการลุยข่าวเกษตรค่ะ ในช่วงนี้อิงกี้ได้บอกไว้แล้วว่าเราจะเอาเรื่องราวที่กำลังเป็นกระแสหรือเรื่องราวที่น่าสนใจเนี่ยมาทำให้ทุกคนเข้าใจแบบเจาะลึกมากยิ่งขึ้น วันนี้เราพาประเด็นอะไรมาให้ทุกคนได้เข้าใจแบบเจาะลึกกันไปชมกันได้เลยค่ะ ในช่วงทันกระแสเกษตร
สำนักงานชลประทานที่ 6 มุ่งมั่นบริหารจัดการน้ำในพื้นที่อย่างเป็นระบบ เพื่อสร้างความมั่นคงด้านน้ำ สนับสนุนภาคเกษตรกรรมและอุปโภคบริโภค สร้างความเป็นอยู่ที่ดีให้ประชาชนในเขตชลประทานอย่างทั่วถึงและยั่งยืน วันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านวัลลภ กรรณิกา ผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ 6 จะมาพูดคุยกันในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ สำนักงานชลประทานที่ 6 สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ครับสำนักงานชลประทานที่6นะครับก็มีหน้าที่บริหารจัดการน้ำและพัฒนาแหล่งน้ำนะครับในเขตพื้นที่ 5 จังหวัดในต้นน้ำชีประกอบด้วยจังหวัดชัยภูมินะครับขอนแก่นมหาสารคามกาฬสินธุ์และร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ดูแลบริหารจัดการน้ำในเขตพื้นที่ลุ่มน้ำชีประมาณ 22.8 ล้านไร่หรือคิดเป็น 74% ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะดูแลลุ่มน้ำมูลบางส่วนนะครับประมาณ 4.2 ล้านไร่หรือ 10% ของลุ่มน้ำมูลทั้งหมดนะครับมีโครงสร้างการบริหารจัดการน้ำนะครับในพื้นที่ประกอบด้วย 12 โครงการชลประทานนะครับแล้วก็ เป็นชลประทานจังหวัด 5 จังหวัดนะครับชลประทานจังหวัด ชัยภูมิโครงการชลประทานจังหวัดขอนแก่นโครงการชลประทานจังหวัดมหาสารคามโครงการชลประทานจังหวัดกาฬสินธุ์และก็โครงการชลประทานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีโครงการส่งน้ำอีก 6 โครงการเช่นโครงการส่งน้ำอุตสาหหนองหวายนะครับรับน้ำต้นทุนจากเขื่อนอุบลรัตน์โครงการส่งน้ำอุตสาหลำปาวหลักๆนะครับแล้วก็มีโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดเล็กอีก1โครงการครับผม
ค่ะ และภาพรวมในการจุเก็บกักนะคะ ในเขตสำนักงานชลประทานที่ 6 เป็นอย่างไรบ้างคะท่าน
ครับก็ปัจจุบันนะครับกรมชลประทานก็พัฒนาแหล่งน้ำร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแต่กรมชลประทานเป็นหน่วยงานหลักนะครับพัฒนาแหล่งน้ำเก็บกักแหล่งน้ำต้นทุนปัจจุบันนะครับเราก็เก็บกักน้ำต้นทุนประมาณ
ค่ะ
6,075 ล้านหรือคิดเป็นประมาณสัก 43% ของน้ำท่าเฉลี่ยรายปีของลุ่มน้ำชีที่ประมาณ
ค่ะ
14,000 ล้านครับผม
แล้วก็นะคะในส่วนของนโยบายของกรมชลประทานเป็นยังไงบ้างคะ
ครับสำนักงานชลประทานที่ 6 ก็ดำเนินการตามนโยบายของท่านอธิบดีกรมชลประทานท่านปัจจุบันนะครับท่านสุริยพลนุชอนงค์ครับอธิบดีกรมชลประทานคนที่ 36 นะครับก็ได้มอบนโยบายนะครับให้กับหน่วยงานภายใต้สังกัดกรมชลประทานนะครับร่วมกันสร้างความมั่นคงด้านน้ำอย่างยั่งยืนหรือเรียกสั้นๆนะครับว่า RID United นะครับประกอบด้วย 4 พันธกิจนะครั 8 นโยบาย 36 แนวทางนะครับ โดยนโยบายสำคัญที่เราบริหารจัดการน้ำคือนโยบายที่ 2 คือการบริหารจัดการน้ำการป้องกันและบรรเทาภัยอันเกิดจากน้ำบนพื้นฐานข้อมูลที่ชัดเจนครับ โดย 4 พันธกิจนะครับก็จะประกอบด้วยการพัฒนาแหล่งน้ำและพื้นที่ชลประทานนะครับ แล้วการบริหารจัดการน้ำอย่างบูรณาการนะครับ
ค่ะ
แล้วก็การดำเนินการป้องกันและบรรเทาภัยทางน้ำแล้วก็การสร้างการมีส่วนร่วมครับก็เป็น 4 พันธกิจหลักของกรมชลประทานครับ
เรียกได้ว่านะคะหลังจากฟังนโยบายของกรมชลประทานนะคะก็รู้สึกว่าอุ่นใจเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยก็มีในเรื่องของฝนตกนะคะรวมไปถึงฤดูแล้งอันนี้ก็ช่วยนะคะในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำค่ะการวางแผนการจัดสรรน้ำการส่งน้ำและการระบายน้ำในการเพาะปลูกและอุปโภคบริโภคเป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับการบริหารจัดการน้ำในฤดูฝน 2568 ที่ผ่านมาก็ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะครับ เราสามารถเก็บกักน้ำได้ประมาณ 5,700 กว่าล้านนะครับหรือคิดเป็น 95% ของความจุเก็บกักนะครับ เราก็นำน้ำจากต้นฤดูฝนนะครับที่ถึงฤดูแล้งนะครับ
ค่ะ
ประมาณ 2,540 ล้านนะครับมาวางแผนจัดสรรน้ำนะครับสนับสนุนพื้นที่เพาะปลูกและการใช้น้ำทุกกิจกรรมทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นพาณิชยกรรมอุตสาหกรรมนิเวศประปาหรือต่างๆนะครับประมาณและสนับสนุนพื้นที่นาปังนะครับประมาณ
ค่ะ
1.23 ล้านไร่นะครับหรือคิดประมาณ 4% นะครับอีกทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ได้วางแผนสร้างความมั่นคงด้านน้ำนะครับสำรองน้ำต้นทุนตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาคมอีก
ค่ะ
2,000 ล้านนะครับก็ยืนยันได้ว่าในฤดูแล้งที่จะถึงนี้นะครับแล้วก็ต้นฤดูฝนหน้าเนี่ยน้ำเพียงพออย่างแน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ ก็มั่นใจว่าใช้พอเพียงในหน้าแล้งนะคะ
ครับครับ
แล้วก็แผนการบริหารจัดการน้ำช่วงวิกฤตค่ะทั้งภัยแล้งและน้ำท่วมมีมาตรการและแผนปฏิบัติการรองรับสถานการณ์ต่างๆอย่างไรรวมถึงระบบการแจ้งเตือนล่วงหน้าและการสื่อสารให้ถึงประชาชนและเกษตรกรในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบค่ะท่าน
ครับการบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำชีมูลก็ต้องบริหารจากเป็นเครือข่ายนะครับชีมูลก็เป็นสำนักงานชลประทานที่
ค่ะ อืม ค่ะ
6สำนักงานชลประทานที่ 7 ที่ 8 ก็บูรณาการร่วมกันในการบริหารจัดการในภาพของทีมกรมชลนะครับในยามปกติก็ดำเนินการตามแผนที่เราได้วางไว้ร่วมกันนะครับส่วนในภาวะวิกฤตนะครับก็จะผ่านการประชุมหรือสร้างเครือข่ายในการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะครับมีการบูรณาการทุกภาคส่วนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
โดยภาวะวิกฤตก็จะมีกลไกของพรบป้องกันภัยแต่ละจังหวัดมาร่วมในการเพื่อดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะน้ำหน้าแล้งเป็นยังไงคะท่านส่วนมากจะประชุมกันเรื่องปัญหาอะไรคะ
ครับส่วนน้ำในหน้าแล้งนะครับส่วนใหญ่ก็คือถ้าน้ำต้นทุนปีใดน้ำน้อยเขาจะมีมาตรการต่างๆรองรับนะครับ
ค่ะ
ส่วนปัจจุบันนะคือน้ำเนี่ยมีเพียงพอแน่นอนนะครับ
ค่ะ
ส่วนถ้าหน้าแล้งจริงๆจะเป็นเรื่องอุปโภคบริโภคแต่นี้เราก็บูรณาการร่วมกับทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นมหาดไทยท้องถิ่นประปาหมู่บ้านนะครับแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
การประปาภูมิภาคนะครับยืนยันว่าในเขตสำนักงานชลประทานที่ 6 ทั้ง 5 จังหวัดเนี่ยการประปาทั้งหมดน้ำเพื่อผลิตประปาเนี่ยมีเพียงพอแน่นอนครับ
ฟังแบบนี้แล้วพี่น้องประชาชนอุ่นใจมากนะคะเพราะว่าถึงจะเป็นช่วงหน้าแล้งค่ะในส่วนของการเก็บกักน้ำคือพอดีนะคะกับการใช้รวมไปถึงค่ะมีน้ำนะคะไว้อุปโภคบริโภครวมไปถึงการเกษตรนะคะเรามีการวางแผนเนาะปัจจุบัน
ครับ ครับผม
โอ้อุ่นใจมากเลยค่ะการนำเทคโนโลยีค่ะและนวัตกรรมมาปรับใช้เพื่อการบริหารน้ำเช่นระบบตรวจวัดน้ำอัตโนมัติระบบพยากรณ์น้ำและอากาศและระบบควบคุมน้ำอัจฉริยะมาใช้ในการบริหารจัดการน้ำอย่างไรบ้างคะ
โดยปัจจุบันกรมชลประทานนะครับโดยสำนักงานชลประทานที่ 6 ก็มีการ
ค่ะ
มีระบบตรวจวัดที่เป็นเรียลไทม์แบบโทรมาตรไม่ว่าจะเป็นอ่างขนาดกลางนะครับเราสามารถรู้ระดับน้ำได้ทุก
ค่ะ
15 นาที
ค่ะ
แล้วก็รู้ปริมาณน้ำได้ทุก 15 นาทีแล้วก็ฝนทุก 15 นาทีนะครับก็ส่งสัญญาณมาควบคุมที่ศูนย์บริการน้ำอัจฉริยะที่สำนักงานชลประทานที่ 6 ที่ขอนแก่นนี่นะครับแล้วก็มีแม่น้ำ
ค่ะ
ต่างๆเช่นแม่น้ำชีแม่น้ำมูลแม่น้ำพองหรือแม่น้ำลำปาวเนี่ย
ค่ะ
เราก็มีระบบโทรมาตรของศูนย์อุทกของกรมชลประทานซึ่งสามารถรู้ระดับน้ำทุก
ค่ะ
15 นาที
ค่ะ
สามารถแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนได้อย่างเรียลไทม์นะครับแล้วก็ในพื้นที่นะครับจุดสำคัญที่ประชาชนสัญจรผ่านเราก็จะมีธงเตือนภัยนะครับสีเขียวก็ปกติอุ่นใจได้ว่าน้ำไม่ล้นตลิ่งครับสีเหลืองก็เฝ้าระวังอีกประมาณเมตรหนึ่งจะล้นเลยครับส่วนสีแดงเนี่ยก็ลุ่มต่ำก็ล้นแหละครับแต่ว่าเป็นล้นลุ่มต่ำสามารถแจ้งพี่น้องประชาชนในการใช้ชีวิตประจำวันได้เพื่อป้องกันความเสียหายกับประชาชนครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็บูรณาการร่วมกับการไฟฟ้าด้วยนะครับก็มีโทรมาตรเขื่อนอุบลรัตน์เขื่อน
ค่ะ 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 ค่ะ
จุฬาภรณ์นะครับซึ่งสามารถรู้ข้อมูลฝนแล้วก็ระดับน้ำปริมาณน้ำอัตราการไหลทุก
ค่ะ
15 นาทีแล้วก็สามารถนำข้อมูลทั้งหมดไปพยากรณ์คาดการณ์น้ำไหลลงเขื่อนขนาดใหญ่
ค่ะ
เพื่อวางแผนบริการน้ำให้เหมาะสมแล้วก็ลดผลกระทบ กับพี่น้องประชาชนท้ายเขื่อนเป้าสุดท้ายคือสิ้นฤดูฝนเก็บกักให้มากที่สุดนะครับอีกทั้งนี้ทั้งนั้นกรมชลประทานก็จะมีระบบ AI มาช่วยตัดสินใจเช่นโครงการลำปาวนะครับโครงการหนองหวายโครงการ
ค่ะ
พรมเชิญนะครับก็จะมีระบบมาช่วยตัดสินใจแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นกรมชลประทานนะครับส่วนกลางก็มีนโยบายที่จะนำระบบบริหารจัดการน้ำแบบอัจฉริยะหรือเราเรียก
ค่ะ
RID SWAMP นะครับแพลตฟอร์มตัวใหม่เพื่อให้ข้าราชการกรมชลที่บริหารจัดการน้ำร่วมกันใช้และร่วมจำลองเหตุการณ์ต่างๆเพื่อเลือก
อืม
ทางเลือกในการบริหารจัดการน้ำที่ดีที่สุดให้กับประชาชนนะครับ
ค่ะ โอ้โฮระบบแบบนี้เนี่ยก็ช่วยคนทำงานด้วยนะคะหลักๆเลยรวมไปถึงค่ะทำให้นะคะสามารถวัดระดับน้ำค่ะได้ถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นสมัยก่อนดิฉันแอบเห็นก็จะเป็นเสาอย่างเดียวใช่ไหมคะท่าน
ครับผม ใช่ครับ
เราอาจจะดูจากสายตา
สมัยก่อนเราต้องใช้เจ้าหน้าที่ไปอ่านจากเสาระดับน้ำ
โอ
แล้วก็ส่งวิทยุเข้ามาแล้วก็มาคำนวณด้วยมือนะครับมันก็จะเสียเวลาในการบริการน้ำไม่ทันสถานการณ์การ
้ ค่ะ อ๋อไม่ real time นะบางทีอะกว่าจะวิเคราะห์โดยมนุษย์บางทีนะคะ
ไม่เรียลไทม์
human อาจจะ error นะคะไม่ทันแต่ถ้าเกิดเป็นระบบคอมพิวเตอร์คือมันทันทีคำนวณออกมาแล้วนะคะเวลาที่เราบริหารจัดการน้ำหรือว่ามีนโยบายมีมาตรการต่อไปคือทำได้รวดเร็วขึ้น
ครับผม ใช่ครับใช่ครับแม่น้ยำขึ้นครับ
โอ ขอบคุณมากเลยค่ะ การมีส่วนร่วมของกลุ่มผู้ใช้น้ำในการทำงานร่วมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำและเกษตรกรในพื้นที่เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับทุกขั้นตอนในการตั้งแต่เริ่มดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำครับการก่อสร้าง
ค่ะ
การบำรุงรักษาหรือการบริหารจัดการน้ำเนี่ยมีเกษตรกรผู้รับประโยชน์และเสียประโยชน์นะครับมีส่วนร่วมทุกขั้นตอนนะครับการจัดสรรน้ำก็มีเกษตรกรมาร่วมด้วยนะผ่านกลไก
ค่ะ ค่ะ
JMC ของกรมชลประทานนะครับแล้วก็ระบบบริหารจัดการน้ำแบบเกษตรกรมีส่วนร่วมหรือเราเรียกว่าพิมพ์นะครับทุกขั้นตอนมีทุกภาคส่วนผู้ใช้ประโยชน์น้ำเนี่ยมาร่วมกันบริหารจัดการผ่านกลไกต่างๆครับจนถึงกลไกของคณะกรรมการลุ่มน้ำชีครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอันนี้หนูขอสอบถามได้ไหมคะถ้าเกิดเป็นหน่วยงานรัฐเนาะก็จะมีกรมชลประทานแล้วมีกรมการเกษตรแบบนี้มาร่วมด้วยไหมคะ
มีครับมีกรมส่งเสริมการเกษตรแทบจะทุกหน่วยของกรมของกระทรวงเกษตรมาบูรณาการตั้งแต่
ค่ะ
ปัจจัยสี่ก็คือน้ำดินการส่งเสริมอาชีพการเกษตรก็มาหมดครับแล้วก็รวมทั้ง
ค่ะ
อำเภอจังหวัดครับแล้วภาคอุตสาหกรรมนิกรรมอุปโภคบริโภคมาร่วมกันบริหารจัดการผ่านกลไกต่างๆในพรบทรัพยากรน้ำปี61และพรบของกรมชลประทานครับ
อ๋อ ค่ะ ได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นความอุ่นใจและนี่คือการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่เขตชลประทานที่ 6 ค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องและเกษตรกรมั่นใจในการบริหารจัดการน้ำได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านวัลลภ กรรณิกาผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ 6 ขอบคุณมากค่ะ
ครับผม
โอ้โฮสุดยอดมากเลยใช่ไหมคะ แต่ยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะ ในช่วงหน้ายังมีไอเดียเด็ดแล้วก็เทคนิคดีๆ รอทุกคนอยู่อีกเพียบเลย ห้ามพลาดจริงๆ แล้วอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ อีกสักครู่พบกันค่ะ